สวัสดีพี่ๆทุกคนครับในช่องหมีทำได้ หลายๆคนเจอปัญหาครับ ลำโพงเสียงแตก เปลี่ยน10ตัวแล้วมันก็ยังแตกนะครับยกตัวอย่างเช่นพวก ซัมซุง นะครับหรือพวก vivo นะครับหรือ oppo ก็แล้วแต่ ให้เราสังเกต ในกรณีที่ลำโพงมันเป็นตู้นะครับมันเป็นตู้หรือ เหมือนดังในคลิปตอนนี้ก็คือลำโพงที่มันมีกาวติดอยู่ขอบ เวลาเราแกะมาแล้วเนี่ยกาวมันหลุด พอกาวมันหลุดเนี่ยทุกคนเราแปะไว้เฉยๆเนี่ย ต่อให้ลำโพงดีแค่ไหนมันก็แตกครับเพราะมันเกิดการสั่นของแม่เหล็ก พอมันเกิดการสั่นของแม่เหล็กเนี่ยลำโพงดีให้ตายมันก็แตกทุกคน เพราะฉะนั้นหลังจากเปลี่ยนลำโพงฟังผมให้ดีๆ นะครับนี่มีตัวนี้มา1ตัว ของ vivo Y17 นะครับ ขั้นตอนแรก ให้เราทำดังนี้ครับที่จริงแล้วลำโพงมันไม่ได้เสียนะครับ แค่กาวข้างๆมันหลุดหรือมีเศษเหล็กติดอยู่ ตรงนี้ครับ เรามาแกะดูตัวนี้กัน นะครับ วิธีการแกะ ให้เราหาอะไรแบนๆทิ่มลงไปให้สุดนะครับจนชนพื้นหลังมันเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆงัดขึ้นมา พวกนี้จะแกะยากนะครับเพราะว่ามันมีกาวฝังอยู่ นะครับ มันจะมีกาวฝังอยู่ด้านใน นะครับนี่เห็นไหมแววๆนี่ เพราะฉะนั้นเราต้องตีกาวนี้ให้แตกก่อนนะครับ เราก็แกะออกมา เห็นไหมครับมันจะมีกาวอยู่นี่เพื่อนๆมันจะมีกาวซีลอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าเราแกะมาดูแล้ว ลำโพงมันปกติไม่มีเศษลงเศษเหล็กนะครับให้เราทำตามนี้ ผมจะบอกทุกขั้นตอนเลยนะ ให้เราเคลียร์กาวเดิมออกให้หมดนะทุกคน กาวพวกนี้มันค่อนข้างจะเหนียว นะครับ เหตุผลมันคือที่มันทำมาเป็นตู้เนี่ยมันล็อกไว้เลยนะครับไม่ให้ลำโพงมันสั่นนะ ทุกคนเนี่ยมันล็อกกับกาวพวกเนี้ยเนี่ยมันล็อกกับกาวพวกนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องขูดกาวเดิมออกให้หมดนะทุกคน ย้ำนะครับก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไป เราต้องขูดกาวตัวเดิมนะออกให้หมดนะครับใช้ได้ทุกเครื่องเลยครับต่อให้มันปิดตายมาเป็นตู้ นะครับวิธีนี้ เราสามารถเอาตัวรอดได้เลยนะ ทุกคน นี่ ดูกาวจากพื้นก่อนนะทุกคนพื้นผิวมันก่อนนะครับเอากาวออกให้หมดนะครับ นี่ ดูนะครับผมจะทำให้ดูจบคลิปทีเดียวเลยแล้วเอาไปทำตามนะครับ เอาไปทำตามให้ก่อเกิดประโยชน์นะครับสร้างรายได้นะ อย่าให้กาวหลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่ากาวตรงนี้แหละครับมันพอเวลาเรา เก็บเศษกาวออกไม่หมดพอเราใส่เข้ากลับไปปุ๊บไอ้กาวนี้แหละครับพอลำโพงมันทำงานมันจะเต้นดึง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  แล้วทีนี้มันจะทำให้ ลำโพงมันแตกอีกทุกคน นะครับนี่กาวตรงขอบนี่เอาออกให้หมดนะครับ เอาออกให้เกลี้ยงนะทุกคน ย้ำนะครับงานตัวนี้มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง นะครับแต่ลองทำดูได้ผลแน่นอน นะครับเปลี่ยน10ลูกก็ไม่หายหรอกครับถ้าเราไม่เข้าใจหลักมัน นะครับที่เขาล็อกมาไว้เนี่ยคือป้องกันแม่ลำโพงมันสั่นนะทุกคนหลังจากมันทำงานเนี่ยเจอตัวเบสหนักๆนะครับเขาก็เลยล็อกกาวไว้ เพราะฉะนั้น ในการทำตรงนี้นะครับแจ้งกับลูกค้าให้เคลียร์ก่อนนะ นี่เอาออกให้หมดเลยครับตรงโครงตรงขอบอะไรเนี่ยอย่าให้เหลือนะครับ ที่จริงแล้วลำโพงเดิมโดยมากมันไม่เสียนะครับ มันไม่ได้เสีย ผมจะบอกไว้ก่อนเลย <coughs> หลังจากนั้นเราก็มาตรวจสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับใช้มือลูดๆเอา ตรงนี้มีอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอากาวออกไม่หมดเนี่ยมันจะไม่ลงล็อกพอมันไม่ลงล็อกแล้วทีนี้ก็ทำมันอยู่นั่นแหละครับไม่จบ ภายในครั้งเดียว หลังจากที่เราได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่กลับลงไป พอใส่กลับลงไปปุ๊บเราโยกดู ถ้ามัน สนิทแล้วให้หยุดครับ หลังจากที่เราหยุดให้เราทำการสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ ให้สังเกตรอยต่อนะครับรอยต่อมันอยู่ด้านล่างเห็นไหมนี่ รอยต่อนี่ ตรงนี้มันมีกาวติดอยู่อีกนะครับไม่ได้นะ เอาออกก่อนนะครับ กาวมันยังติดอยู่อีก ใครจะใช้มีดใครจะใช้เล็บใช้เลยครับ เอาออกให้หมดนะครับไอ้กาวนี่แหละมันจะทำปัญหาให้เราภายหลัง นะครับ ให้เราสังเกต จุดของมันนะครับจุดของมันก็คือเห็นไหมครับมันจะมีขอบนี่ ขอบพวกนี้ล็อกสำหรับไม่ให้ไอ้ลำโพงมันเคลื่อนไหวนะทุกคน นะครับมันล็อกหลังจากที่มันล็อก ลำโพงตัวนี้พอมันทำงานมันก็จะสั่น นะครับพอมันสั่นมันก็เกิดการแตก เพราะฉะนั้นแก้ไขด้วยวิธีการแบบนี้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนลำโพงนะทุกคน นะครับ ดู วิธีการของมันก็คือนี่ครับ กาวไฟฟ้าเลยทุกคน ย้ำเลยนะย้ำเลยนะครับกาวไฟฟ้าครับไม่ต้องลงทุนเยอะ ตัดออกมานะครับ นี่ผมจะทำให้ดูแบบวิธีผมทำนะผมก็จะตัดเป็นเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงแบบนี้ แล้วทีนี้ผมก็จะเริ่ม จับขอบใดขอบหนึ่งนะครับ ผมจะเริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับ ให้ดูละให้ดูตัวมันนะ นี่ก่อนจะติด นะครับผมก็จะเริ่มติดเลยทุกคน นี่แล้วก็ใช้หัวแรง จี้ลงไป นะครับไม่ต้องให้ถึงเนื้อพลาสติกนะครับนี่ จี้ลงไป หลังจากนั้นก็เอามาต่อครับนี่ตัดไปเยอะๆเลยนี่เอามาต่อ แล้วก็จี้ลงไป นะครับ พลาสติกสีดำๆที่มันเป็นแกนล็อกอยู่นะครับเราเอาไปโปะกับตรงนั้นเลย นะครับนี่ ดูนะครับผมจะทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะครับนี่ ผมจะบอกเลยผมกินมาไม่รู้สักกี่ตัวแล้วนะทุกคน แต่หลายๆคนยังไม่เข้าใจหลักมันหลักมันก็คือว่ามันจะขังยังไงก็ได้ครับไม่ให้ลำโพงมันเต้นแค่นั้นเอง เมื่อไหร่ลำโพงมันไม่เต้นนะครับลำโพงมันอยู่กับที่เนี่ย เสียงมันก็มาครับ นี่ผมก็จะจับแบบนี้ ล็อกลงไป อย่าไปล็อกตรงขามันนะครับอย่าไปล็อก ตรงขาไอ้ connector มันนะครับนี่ ผมจะล็อกให้ดูนะครับ ถ้าเราจิ้มมัน เบาๆนะครับพลาสติกมันไม่ทันละลายนะทุกคนมันละลายไม่ทันนะครับ งานเราเสร็จก่อน ดูนะครับ คือหลักการทำงานของมันเนี่ยคือมันต้องแน่นจริงๆนะทุกคน ถ้ามันไม่แน่นจริงๆเนี่ยยังไงมันก็เต้นครับ ยังไงมันก็แตกครับ เปลี่ยน10ตัว100ตัวก็ไม่ดังครับดังก็แตกเหมือนเดิมครับไม่ใช่ไม่ดังนะครับ พอดังมันก็แตกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นล็อกมันให้แน่นเลยครับทีเดียวให้มันจบไปเลย นะครับไม่ต้องไปกลัวเปลืองกาวไฟฟ้า นะครับเพราะกาวไฟฟ้านี่20 บาทใช้ได้ตลอดปีตลอดชาติ นะครับ ดูนะครับดูวิธีการทำ ห้ามใช้กาว ห้ามใช้กาวไอ้นี่นะครับกาวตาช้างไม่เอานะครับ ปัญหามันจะตามมาทีหลังนะทุกคนกาวตาช้างเนี่ย กาวยูฮูใช้ไม่ได้นะครับกาวที่เราติดหน้าจอมาติดตรงนี้เอาไม่อยู่นะทุกคน ยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับถ้าใช้กาวติดหน้าจอมาติดไอ้ลำโพงตัวนี้นะครับบอกเลยเอาไม่อยู่ กาวไฟฟ้าอย่างเดียวเลยไปหาซื้อเอาตามร้าน20 บาทนะครับ หลอดนึงเนี่ยที่มาเป็นหลอดเนี่ยใช้ยังไงก็ไม่หมดนะครับ นี่ซอยเป็นแบบนี้เลยนะครับ การซอยเป็นแบบนี้ที่เราทำเนี่ยคือมันจะควบคุมง่าย นะครับมันเป็นชิ้นเล็กค่อยๆติดไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโป๊ะให้หมดเลยครับโป๊ะตรงรูตรงอะไรปิดให้หมดเลย นะครับระหว่างตัว ลำโพงกับตัวแกนมันเนี่ยปิดให้หมดครับ เห็นไหมครับผมจะล็อกกับพลาสติกไอ้ดำๆที่มัน เป็นขอบลำโพงนะครับผมจะล็อกติดอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันมีแกนของมันอยู่แล้ว ที่เหลือเราก็แค่ล็อกให้มันสนิทนะครับมันถามว่ามีผลไหม ไม่มีผลอะไรเลยนะครับแค่อย่าใส่มากพอใส่มากเนี่ยมันจะปิดไม่เข้านะครับเพราะฉะนั้นใส่พอประมาณ นี่ทุกคน หลังจากทำเสร็จแน่นอนครับพอมันแห้ง มันไปไหนไม่รอดทุกคนนี่ พอมันแห้งนี่มันไปไหนไม่รอดครับพอมันไปไหนไม่รอดลำโพงตัวนี้พอเวลาเปิดดังมันก็จะไม่สั่น นะครับ พอมันไม่สั่นแล้วเนี่ย แน่นอนครับลำโพงก็จะไม่แตก เหตุผลที่มันแตกเนื่องด้วยมันสั่นทุกคน มันสั่นเบ้ามันหลวม นะครับลำโพงมันไม่ได้เสียเบ้ามันหลวมพอเบ้ามันหลวมมันก็แตก นะครับนี่ประมาณนี้เลย นะครับไม่ต้องเปลี่ยนลำโพงครับทำตามผมแต่แกะออกมาเอากาวเดิมออกให้หมดแล้วใส่กาวใหม่ลงไป เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับสำหรับท่านใดชอบ ขอแค่คำว่าขอบคุณหรือกดเป็นรูปหัวใจมา รู้กันครับ